I need to stop lying to myself because it's got me feeling overwhelmed.
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้สร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้เล่นตาม ผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำ
อ่ะโอเคนะครับผมก็กราบสวีดัสสวัสดีวัยรุ่นกันด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับผมนะครับช่องป่าปอนนะครับทุกคนก็โอเคนะครับนะวันนี้เราก็มาอยู่กันในช่องป่าปอน PG นะครับผมเออวันนี้เราก็มาอยู่ในเกมกิเลนนะครับนะมา ไม่ขอพูดเยอะนะกิเลนจ่ามาวะ มาอยู่ bet สามสิบนะครับไป bet สิบแล้วกันเจ็ดร้อยห้าสิบด่วนเออ ขอมาไวๆหน่อยเลยครับเออรู้เรื่องนะครับ ก็ใครที่รับชมคลิปนี้อยู่นะครับก็อย่าลืมนะฝากกดไลค์ผมด้วยเออบักปลอบ อ่ะโอเคนะครับโอ้โหตัวคูณเยอะจัดเลยนะวัยรุ่น ตัวคูณจะเยอะไปไหนวะเนี่ยอ่ะมาดูกันเลยนะครับสลับเก้าหมุนนะคูณสี่ คูณเยอะไปเขาไม่ไม่ work เท่าไหร่นะไม่ดีเท่าไหร่นะสำหรับผมนะ ผมมองว่ามัน ยังไงอ่ะ มันเยอะไปนะ อ่ะโอเค โอ้โหว้าวรัวๆเลยนะครับผม ก็ใครยังไม่ได้กดติดตามนะครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ เออโอ้ยของแท้ ของแท้ โจ๊ะโจ๊ะนะครับดอกนี้โจ๊ะโจ๊ะ เอาเรื่องนะครับนะ อ่ะโอเค เต็มข้อนะครับเต็มข้อ สี่พันห้าร้อยแปดสิบสี่นะครับ อ่ะโอเคนะครับ สี่พันหกร้อย ก็ขอสามเบสสามสิบแล้วกันนะครับ สองพันสองร้อยห้าสิบ เออไม่เอาดีกว่านะครับ เจ็ดร้อยห้าสิบเหมือนเดิมนะครับ อะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับผมเออ อ่ะโอเค สวยงามครับผมเอาเรื่องนะครับเต็มคาราเบล อ่ะโอเคโจโจ๊กันเลยทีเดียวนะวัยรุ่นนะ บอกได้คำเดียวว่าของแท้แร่นะครับนะของแท้แร่ อ่ะโอเคนะครับ เออดูโอ้โหถุงถุงถุง เฮ้ย เต็มคาราเบลนะครับถุง โอ้โหเดือดจัดเลยนะวัยรุ่นนะ อ่ะโอเคนะครับรางวัลก้อนโตนะครับผม ขออนุญาตนะครับกดหยุดไปเลยนะครับ สองพันห้าร้อยสิบแปด ต้องบอกว่าของแท้นะครับนะ อ่ะโอเคนะครับเหลือง่าหมุนนะ นี่โหน่าจะซื้อ สองพัน กว่านะเบสสามสิบเมื่อกี้นะโอ้โห แต่ก็ไม่แน่นะถ้าเราขึ้นเบสสามสิบมันอาจจะไม่แตกอย่างนี้ก็ได้นะเออคิดแค่นี้นะครับ อ่ะโอเค อ่ะสวย อ่ะโอเคนะครับ อ่ะโอเคนะครับขออนุญาตนะครับกดหยุดไปเลยนะครับแปดร้อยยี่สิบสามนะครับผมเออ โอ้โหสองไม้นะทุกคนนะก็ถือว่าหวานเจี๊ยบกันเลยทีเดียวนะครับกิเลนนะเออ แปดหมุนจบกันไปที่สามพันห้าร้อยสามสิบหกนะฮะ ก็โอเคนะครับไม่ไปต่อดีกว่านะเดี๋ยวจะดูดเอานะครับเออก็สำหรับคลิปนี้ก็ตัวลาไปก่อนนะครับเล่นแบบพอได้นะครับไม่ได้เอารวยนะครับนะเล่นตามสเต็ปนะครับนะเออ bye bye หวานเจี๊ยบ